วันนี้เรามาเล่นเกมซ่อนแอบ นี่นะครับเราได้ห้องนี้ มาสุ่มกันเลยว่าใครจะเป็น คนหา ลุ้นกันเลยโอ้คนนี้
ใช่แล้วครับคนที่เขาปัญญาอ่อนครับ
เกมเริ่มต้น เหรอ เริ่มต้นทำไมมา
ตก
โอ้มีเวลาแค่ไม่น้อยคือ
เธอเป็นแม่ คนงาม เติบโตเป็นสาวแล้วไม่เบา
ซ่อนตรงไหนดีนะ เวลาเรือ เหลือ
ใครใครก็อยากจะลิ้มลอง อุสบะตาคงว่า มันก็สุดผู้ยิ่งเลย
รีบๆหน่อย เรากำลังเดินหาที่ซ่อนแบบดีๆหน่อยนะครับ
นารุเซ
เรากำลังไป
นารุเซระบะโกไว้คาริตะ
อาจจะ
ฮาวิยา
ได้นะ
รา
เร็วๆๆ นี่แหละ
สปาตาลมบายเต้นตะโก
ตรงนี้แหละ จุดเหมาะที่สุด มันจะไปมันจะหากูเจอไหมเนี่ย เวลาที่เหลืออยู่
แล้วว่าพลังพุทธปาตาโล เบจิต้ากู
เร็วๆๆๆอย่าไปเดินไปฝั่งนู้นนะครับ เดินไปเรื่อยๆ คนอื่นมันอยู่ตรง แต่เร็วเวลาที่เหลืออยู่ ต้ม
ขอชีวิตรอดนะครับ เขียนนี่มันมีอะไรมากแค่เอาชีวิตรอดให้พอ ก็แค่นั้น
ลองดูไปข้างบนนะครับ
อ้าว โง่ ยังไม่รู้ว่าคนนี้เป็น มึงไม่รู้ได้ไง
โอ้ยตาย
ตัวทำเงินสำคัญสุด
ข้างบนไหนของมันไม่ด้วยวะเนี่ย
Damage เป็นบั๊กเปล่าวะ มันตีแค่20วะ
โอ้ทำไมมันช้าอย่างนี้ เวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้ว
เหลืออีก2 คน
เวลาจะหมดแล้ว บอกจะตายสักเถอะมึงอ่ะ หาเว้ยเว้ยเว้ย โว้ยโสด มันหาได้ไงแบบนั้น มันชนะโอ้วะ
โอ้
เดี๋ยวเราได้ห้องไหนนะวันนี้ มาลุ้นกันเลย ห้องนี้ ห้องนอนของอีธาน ตัดสินกันเลยว่าใครเป็นคนหานะครับ คนนี้
ตัวดีสุดก็
เกมเริ่มต้น เริ่มแล้วนะครับ
ตัวดีสุดสำหรับกูก็ เบจิโต มึงอะเอาไว้ตอนฉุกเฉินเว้ย
นี่อยู่ตรงนี้แหละ น่าจะหมดแล้ว มันมาเร็วมันมาก เราก็ไม่เหลือแล้ว โอ้ดันเลยดี
โกคู โกคู โกคู
มันมาหรือยัง
โกคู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 
เดี๋ยวเวลาจะหมดเวลาเหลือแค่2 นาที บอกเลยมันขึ้นไม่ได้ ตายกับคนนี้อีกแล้ว ท่านทำไมคนนี้เยอะเป็นทุกวันอ่ะ
ไม่ยังไม่ได้เป็นเว้ย
ฮะ
ฆาตกรมี2 คนเว้ย
อ๋อคุณรู้
เดี๋ยว มึงเพิ่งรู้เหรอ
เออ
ไอ้ ฆาตกรไอ้คนหามีกันแค่2 คน
เหลืออีก5
เหลืออีก5 คนที่ยังรอดอยู่ ตัวหนึ่งตันละ
เราจะหมดแล้วนะครับ เราจะหมดแล้วนะครับ
ว้าว really is this boss
มันทะลุได้เหรอ
ยิงสิเพื่อน มึงยิงเดี๋ยวเฮ้ยปรับพลังบดเกียร์บดเกียร์บดจ้า
จ้องข้างหลังนั้นนะ
ดาเมจแรง
นะ
มันเกี่ยวแล้ว
ที่ซ่อนดีๆกันนะ
อะไรลุงกระทืบมันเลย อะไรลุงกระทืบมันเก่งมากเก่งมาก เก่งมากเก่งมากเก่งมากแตก <laughs> จ่ากู ส่วนโกคูก็นี่เต้ก่อนเข้าเลย
เวลาจะหมดแล้วนะครับ
ไปไหนไปต่อไปฮะ ต่อไป
โหมดการมองเห็น ดูผู้เล่นของก่อน ดูผู้เล่นก่อน
โอ้เบจิต้าทันไหมวะ
ว่า
ช่วยดีไอ้โกคูแบล็กอ่ะว่าทันไหมวะ ไม่ได้ไปเนียนก่อน
กลุ่มกันต่อนะครับ ได้ที่ไหนดีที่โอที่นี่อีกแล้วอีกแล้ว ไหนดีที่ไหนดีห้องครัวห้องครัวห้อง เป็นห้องครัวก็เอาห้องครัว ห้องครัว
ดาเมจอะไรกูได้21โคตรแรงเลย
จะเป็นฉันนะ โอ้คนนี้
อากูดามเลย
อาครัวดา
มากินแรงเลย ว่าไปได้ตัวสองตัวเลยอ่ะ เป็นไรไหมวะ มา
เวลาจะหมดแล้ว แลเหลือไม่น้อย
โอเคเบจิต้าออกโรง มาด้วยกันพอดีไปเลย
เวลาจะหมดแล้วนะครับ รีบรีบรีบเลย เราต้องรีบ
ตัวโค้ต้องทดสอบตัวให้จะดีเลย เบจิต้า2
หมด ตายอีกแล้ว วันนี้ผมขอจบคลิปแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ